หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไปก่อน ตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไปก่อน ตอนที่ใจทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
ถึงแล้วครับ ช่างตาลก็พามาดูโครงการพันแปดร้อยล้านนะครับ <laughs> เป็นโครงการโคกหนองนาเล็กๆนะครับ นี่นะครับทุกคน เมื่อวานแมคโครก็ได้มาขุดไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เขาขออนุญาตไปทำงานอื่นก่อนครับ ก็เลยได้ขนรถออกไปแล้ว น่าจะวันสองวันนี้ก็จะมาขุดต่อครับ ช่างตาลจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยครับ พูดไปก็ปากสั่นไปเลยครับ ตามมาครับเพื่อนๆครับ เดินชมไปเรื่อยๆครับ ขุดยังไม่ได้เยอะนะครับ วันนี้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะสอง สองวันสามวันเขาน่าจะมาขุดต่อ
ก็ตรงนี้ก็จะทำเป็น อ่า คล้ายๆโคกหนองนานะครับ ก็จะมีน้ำล้อมรอบ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้ครับ มาดูก่อนว่าแมคโครขุดถึงไหนละ ตอนนี้แมคโครไปแล้วครับ กลับบ้านไปก่อน สงสัยหนาว ไม่อยากนอนเฝ้ารถ ขนกลับบ้านไป ขยันจริงๆ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขนกลับมาอีก เอาจริงครับ อ่า ขุดได้ถึงนี่ครับ หนึ่งวัน แล้วก็ทำเป็นคันคูตรงนั้น ไว้นะครับ ช่วงนี้ผมจะให้ลึก สี่เมตรนะครับ ลึกจนเห็นตาน้ำ มีน้ำออก ก็ สังเกตว่า ไอ้ตรงข้างล่างอ่ะ สี่เมตรน้ำเริ่มซึมออกมาแล้วครับ ตรงชั้นดินข้างล่างก็จะเป็นดินทรายครับชั้นข้างบนก็เป็นดินร่วนปนดินเหนียว ก็ถือว่าน่าจะปลูกต้นไม้ได้ดีมากเลยครับ ถือว่าพอใจครับ สำหรับ การขุดครั้งนี้นะครับก็ เดี๋ยวต้อง รอดูต่อไปนะครับว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไง ครับ